ฮัลโหลก็สวัสดีทุกคนด้วยผมตอนนี้ทุกคนอยู่ผมเดเล็กแห่ง Rexinggunner นะวันนี้เราก็กลับมาอยู่ในเกม Naruto Shippuden Ultimate Ninja Impact กันใน part ที่ 7 แล้วนะเว้ยนะ <laughs> 7 แล้วนะเนี่ยโอเคก็มาต่อเลยแล้วกันนะโอเคไปข้างบนต่อนะ น่าจะบวกกับโอโลนะ เพราะ part ที่แล้วเราแม่งเจอไปพันกว่าตัว ก็ตามเนื้อเรื่องครับโอโลต้องการร่างของซาสึเกะแล้วนะ เพราะว่าร่างมันก็น่าจะพร้อมแล้วก็เลี้ยงมาจนโตแล้วเนี่ย
少しは遊ばせてくれるんだ。
<laughs> โอโลบอก ได้เวลาที่กูต้องเก็บเกี่ยวผลประโยชน์แล้วที <laughs> ก็ นะถ้ามีคำหยาบคายไงขออภัยด้วยนะครับผม เย่
利用する
รวมๆกันสิ รวมๆกันสิรวมๆกันสิ
さすがに俺の動きには警戒していた。だが無駄な
ช็อต แบบแตกกระจายนะโอเค ไอตัวเสกนี่แก
とはいえ、
โคตรเกลียดมึงเลย
騒がれると面倒。
คาถาไฟ บอลเพลิงอะไร <laughs> จำชื่อไม่ได้ ช็อตแม่ง ชิโดริสตรีม ตายยังอึดอยู่ ยาวไหมล่ะ เอา เปลี่ยนจักระเป็น
目障り
รูปแบบเหมือนอาวุธนะ ขอชาร์จแป๊บ เดี๋ยวรู้เลยนะเพื่อนขอชาร์จแป๊บเดี๋ยวรู้เลยนะ มาเลยครับผม เปิดปีก <laughs> มา ชิโดริ โคตรแหลก <laughs> มานี่มานี่มานี่ ชาร์ปสปีร์เอ้าชิบหาย โดนตีเฉยเลย คนกำลังปล่อยท่ามาขัดจังหวะกันได้ไม่ดีนะหนู
目障りなんだ。
เขาเรียกว่าเสียมารยาท <laughs> ชิโดริสตรีมแบบนานขึ้นและก็กว้างขึ้น ช็อต
望みが叶う
โดนตีเฉย
なんだ。
เดี๋ยว เกะใจเย็น เดี๋ยว จะปล่อยไฟเพื่อนไม่ได้จะใช้ท่านี้ <laughs> แล้วแม่งช็อตโคตรนานเลย 1 2 3 4แม่งไม่โดนอุตส่าห์ติด ช็อตนะช็อต อ่ะ หน้าด้านหน้าด้าน ไม่ยอมตายหน้าด้านเหลือเกิน Sharp Spear โอเค <laughs> แม่งหมดละ กลับเป็นเกะหล่อเหลาคนเดิมอีกแล้ว มาล็อกเป้า
望みは叶うなら何だってやってやる。
เดี๋ยว <laughs> มันตายแล้วเพื่อน คอมโบซะมันเลย โอเค เดี๋ยวเอ้าโอโลเจอแล้ว อยู่นี่เองเหรออีโอโล ดอก
もうあんず俺がすぐに
<laughs> กับคุณที่เลี้ยงฉันมานะแต่ว่า ไปละ เป้าหมายของซาสึเกะกับโอโลนี่มันคนละอย่างกันนะโอโลเลี้ยงซาสึเกะเพื่อจะเอามาเป็นร่างให้กับตัวเองนะส่วนซาสึเกะต้องการจะแข็งแกร่งขึ้นนะเพื่อไปกำจัดอิฮาจินะ เพราะฉะนั้น เมื่อเป้าหมายทั้งสองไม่เหมือนกันก็เกิดเป็นการขัดแย้งขึ้นนะ
俺
ตอนนี้เริ่มขัดแย้งแล้ว
もうあんたに俺の体をくれてやる必要もなくなった。
แต่ก็โอโลก็คืออาจารย์คนหนึ่งของซาสึเกะนั่นแหละนะ
千葉の
ก็เป็นคนสอนอะไรหลายๆอย่างให้นะ <laughs> แต่พันปักษานี่
なきゃ手に入りそうもない。
คาคาชิเป็นคนสอนนะจ๊ะ <laughs> อะไรแล้วฮะ
この俺を狙って
แหม
そうだろう。
กำลังพูดอยู่
三人と歌われた天才さんよ。
แต่ไม่ต้องห่วงครับโอโลนี่อยู่อีกนานครับมันไม่ตายง่ายหรอกไอ้ตัวหาเนี่ยอยู่แม่งยัน
で言う体を
ตอนสุดท้ายคิดดู
届きもしない。どんな天才も
ก็สำหรับใครยังไม่รู้นะนารูโตะก็จบแล้วนะก็คงจะรู้กันหมดแล้วมั้งนะเอ้ยอีเชี่ยแต่ก็จะมี The Movie ออกมาเรื่อยๆแบบทุกปีเหมือนดราก้อนบอลเปล่าวะ
内原の
<laughs> เฮ้ยเชี่ยงงอ่ะ
いやらしく近づこうとするあんたの
เดี๋ยวงง
この名を持つ俺からすれば
เวียนหัวเลย งงมุมกล้องมากครับแล้ว
それにあんたのやり方は
เฮ้ยโอ้โห จะเอาใช่ไหมโอโล จะเอาใช่ไหม
望みは叶うなら
บอกเลยว่าซาสึเกะนี่สู้กับโอโลสบายมากนะ แตกต่างจากนารูโตะครับสู้ยากหน่อย อุ้ยโอ้โหเฮียแม่ง รอยแม่งรอย
邪魔するやつは
ชิบหายครับ มันจะตายอยู่แล้ว มันชอบโดนหลอยอะ หลอยว่ะฮะหลอยว่ะ
逃がしはしない。
ก็โอโลก็ใกล้ตายแล้วนะฮะ <laughs> ก็อย่างที่บอกแล้วมันไม่ตายง่ายหรอกครับไอตัวห่านี่นะ <laughs> ต้องเป็นห่วงมันไปหรอกครับนะ <laughs> โอเค เราต้องไปที่จุดแดงๆนะใช่ไหม บอลเพลิง ก็สู้สบายอยู่นะเป็นซาสึเกะสู้กับโอโลเนี่ย
往生際が悪いな。
เดี๋ยว ตีให้แบบ ก็หลังจากนี้เดี๋ยวหลังจากเราตบไอโอโลไปเนี่ยนะ <laughs> ตบโอโลไปดีกว่านะโอ้โหเขาเรียกว่าพูดให้เกียรติกันหน่อยนะ ก็จะไปตามหาพรรคพวกนะซาสึเกะก็จะได้พรรคพวกเพิ่มเป็น แก๊งของมันนั่นแหละนะก็จะมีใครบ้างก็ผมก็จำชื่อมันไม่ได้นะเดี๋ยวก็น่าจะ รู้เร็วๆนี้แหละเพราะในเรื่องมันก็น่าจะพาไปนะเพราะด่านนี้มันเป็นด่านของซาสึเกะนะ เอ้ามึงไม่ล็อกให้กูวะเฮ้ย เอาเวน ชิโดริ อะไรล่ะฮะ ชิโดริ Sharp Spear ช็อตแตกกระจาย โอ้แล้วมัน damage โคตรแรงเลยนะโอโล
所詮あんたじゃ力に届かない。
อุ้ยโอ้โห โดนงู
あんたの目的は何？
เชี่ยเจ็บไหมเนี่ย
この世の道理を解き明かすだのなんだの。
คาถาเพลิง
くだらない利己的な理由で
เชี่ยไม่โดนอีก
他人をおもちゃのようにもてあそび続ける。
ฟัก ถ้าเทียบกับแสงอุตสาหนี่คือโอโลไม่เป็นตัวร้ายที่กากเลยนะฮะ
狙ったのが命取りだ。
<laughs> ตอกส้น ซาสึเกะ ไม่มีทางเลยข้าไม่มีทางแพ้ เพราะข้าเป็นอมตะประมาณนั้นนะ หายไปไหน อมตะอะไรไม่รู้ฟันละ
どこへ隠れようと必ず見つけ出す。
ไอ้เชี่ย ไอสัตว์เอ้ย เสียเลือดเลยเห็นไหมรู้ไหม มันเสียเลือดรู้ไหม
望みが叶うなら何だってやってやる。
อะไรล่ะจะตีก็ไม่ตีจะตีก็ไม่ตี เลือดโอ้โหแต่แม่งพิษมันโคตรแรงเลยเนี่ย
無様だな。
มันเป็นไปไม่ได้ ยอมเถอะโอโล ก็นั่นแหละนะสอนเข้ามาแล้วก็โดนเขา ฆ่าซะเองนะ <laughs> นี่แหละเนาะชีวิตโอโลฆ่าอาจารย์ตัวเองนะฮะ ก็ไม่ได้เชิงฆ่าหรอกนะ แต่มัน <laughs> ก็เหมือนฆ่าอาจารย์นะอาจารย์ของโอโลก็คือรุ่น3นะฮะชื่อว่าอะไรวะจำไม่ได้นะ <laughs> ขออภัย โอ้ได้เกรดดีอันสุดท้ายก็เลยทำให้กลายเป็น B ไปซะงั้น เดี๋ยวค่อยมาเล่นแก้เป็น S ทีหลังก็แล้วกันนะ แย่จัง ทำหน้าลอยอ่ะ พาร์ทในบอกเลยว่าเกะรัวๆนะฮะ
少しは遊ばせてくれるんだ。
มันเขียนว่าอะไรวะข้างล่าง นั่นแหละนะ <laughs> เขียนว่าอะไรสักอย่างเนี่ย ในเรื่องของนารูโตะก็จะไปทางด้านปะทะกับแสงอุษานะ ส่วนซาสึเกะก็ มุ่งหน้ากำจัดอิทาจิอย่างเดียวเลยนะ อันนี้เราน่าจะมาช่วย
必要
เฮ้ย เราน่าจะมาหาพรรคพวกใหม่เนี่ย ก็โดยการมาช่วย ออกไปหรือเปล่าวะ จากสถานวิจัยของไอโอโลเนี่ยมั้ง ไม่รู้สิจำไม่ได้อะ
オロチマル、
まさか。
わざわざ出てくるとは。
音がくれ。
โว้วเต็มเลย
お前
เต็มเลย เต็มเลย อย่างเงี้ยพี่ชอบ แตกกระจาย เพราะท่าคือมันจะได้โดนเป็น หมู่มากนะฮะ <laughs> มันจะใช้คุ้มประมาณนั้นนะ ขึ้นไป ขึ้นไป มานี่ มานี่สิ มานี่สิ อ้าว แม่งไม่โดน โอเค เรียบ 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 เรียบไหม มันตายแล้วเพื่อน กูจะให้หันมาทางนี้ นี่คือ อันนี้ก็แบบมันคือข้อเสียของการล็อกออนนะฮะ <laughs> คือจะหันหน้าหนีไม่ได้นะ นอกจากจะกดปลดล็อกออนทิ้งนะ
お前らに俺を止めることはでき
โอเค แต่มันก็จะส่งคนดีเวลาเจอบอสนะ มันก็จะหันหน้าไปให้ประมาณนั้น ถ้าต้องการจะล็อกก็กด L ค้างไว้นะ มันก็จะล็อกให้เราหนึ่งตัวนะ ส่วนมากเวลามันเป็นหมู่พวกนี้มันจะล็อกไอ้พวกตัวที่มันเป็นตัวเสกหรือว่าเป็นตัวเลือดเยอะๆไว้ก่อนนะ ส่วนเวลาไม่มีไอ้พวกนั้นก็จะล็อกไปเรื่อยนะ ล็อกเองนะ ซึ่งผมก็ไม่รู้มันใช้เกียร์อะไรวัด อ้าว ยังเหลืออีก ยังเหลือเลือด ยังเหลือเลือดอ่ะฮะ
雑魚に時間をかけてる暇はない。
เวอร์ชันมินินะฮะ <laughs> ชาวสเปียร์เวอร์ชันมินินะฮะ กระทุ่ง เต็มหน้าสิ เต็มหน้าไปดิซาด เอ้า คือไม่โดนช็อตเลยอะ
俺の前に立つ。
อะไรอะ เรียบร้อย บอลเพลิง บอลเพลิงยักษ์ โอโลชอบจับพวก ชอบจับ คนจากที่ต่างๆมาทดลองนะ ถ้าใครเคยดูในภาคเล็กก็จะเข้าใจนะ ที่มันแม่งจับเด็กมาเป็น อะไรวะ เขาเรียกว่าอะไร เป็นลูกน้องก็แหละนะ แล้วทำให้เหมือนว่าตัวเองเป็นผู้ เป็น พระมาโปรด เขาเรียกว่าอะไรวะ คนมาช่วยอะไรประมาณนั้น แต่จริงๆก็หลอกใช้จับมาทดลองก็แหละนะ ผมอาจจะพูดอะไรงงๆนะ ผมก็งงตัวเองเหมือนกัน โอเค เรียบร้อยไป ไม่ต้องมาชูมือนะ เหมือนประมาณว่าเหมือนจะทำดี แต่ที่จริงก็ เอาประโยชน์เข้าตัวเองนั่นแหละนะ <laughs> ถ้าใครดูภาคตอนที่เป็นเด็กก็จะเข้าใจนะ เพราะภาคตอนเด็กมันจะปะทะกับ โอโรบ่อยนะ ส่วนภาคตอนโตนี่จะเป็น เกี่ยวกับแสงอุตสาหะซะส่วนใหญ่นะ เป็นเกี่ยวกับสเกลที่ใหญ่ขึ้นนะ เป็นพลังของสัตว์หางอะไรพวกนี้นะ ก็นั่นแหละ
最初から仲間になった。
ตอนเด็กไอตอนภาคเด็กไม่มีสัตว์หางอยู่2ตัวไม่มีของกาล่ากับนารูโตะแค่นั้นพอโตมาไม่มีเต็มเลยนะฮะ
さて、行くか。
โอเค แต่ดีไซน์สัตว์หางที่เท่สุดก็เก้าหางเลยนะ ตัวอื่นมันดูไงก็ไม่รู้นะ <laughs> ทำไมมึงหัวเราะ มีอะไรน่าตลก ชิโดริ อ่ะ ยืนเนียน ยืนเนียน ชิโดริสตรีม โอเคเรียบร้อย ไง ช่วงนี้พี่ช็อตนะช่วงนี้พี่ช็อต <laughs> พี่ช็อตแม่งทุกช่วงเลยเนี่ย ตรงไหนต่อ
邪魔者は始末。
ก็
あとは水月。
อยู่ในนี้ อ๋อ มันหายนั่นอยู่อะ ไอ้นั่นอะ จำชื่อไม่ได้อะ นั่นแหละ คนที่จะมาเป็นพวกซาสึเกะ
ここにいた
คนแรกนั่นแหละนะ
水月。
จำชื่อมันไม่ได้ โอเค แต่ก็ complete ไปแล้วนะ ก็น่าจะมาในด่านต่อไป ละมั้ง ก็น่าจะเป็นอย่างนั้น ก็เหมือนเกมนี้มันดำเนินในเรื่องสองด้านนะของนารูโตะกับซาสึเกะนะ ช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงของซาสึเกะไปนะ โอเค ก็ได้การ์ดมา10ใบ ไม่ใช่การ์ดหรอก เป็นชิ้นส่วนนะ ชิริคุ อ่านถูกป่าวะ <laughs> อ่านถูกป่าวะเนี่ย ก็เกรดอะไรพวกนี้ก็จะมีผลกับชิ้นส่วนของการที่จะได้มาปลดผนึก การ์ดให้เรามาใช้ในด่าน ตรงที่เราไปไม่ได้เลยพวกนี้แหละนะ โอเค อันนี้ก็ นั่นแหละนะ พิ having pick คารินปาร์ตี้นะ ได้คารินเป็นพวก แล้วก็อะไรวะ นอตเดน อะไรนั่นแหละนะ <laughs> อะไรนั่นแหละนะ แล้วมันได้ใครมาเป็นพวกคนแรกวะเนี่ย <laughs> แม่งลืมไปหมดละ ดูไปนานมากครับผม มาเล่นเกมนี้ก็อยากจะกลับ ทำให้อยากกลับไปดูเหมือนกันนะเนี่ย อ๋อโอเค เราได้ตัวนี้มาเป็นพวกตัวแรกนะ ไอ้ที่มัน <laughs> เป็นน้ำอะ อยู่แคว้นเดียวก็ไอ้คิซาเมะแหละ โอ้โห ตัวพวกนี้มันเยอะกว่าเนี่ย ช่วยกูกวาดทีเพื่อน เก็บกวาดที เยอะจุงเบย ตุ้ม ใครมาตัดหญ้าแถวนี้วะเนี่ย โอ้ ชีวิต ชิโดริชาร์ปสเปียร์ ติงดิ่ง ตุ้มแตกกระจาย แตกกระจาย โอ้โคตรเซ็งเลยมาตัดอะไรตอนนี้วะเนี่ย <laughs> แคสเกมอยู่รู้ไหม เร็วสิเพื่อนมา อ้าวมึงพาอะไรมาเนี่ย มันชื่อว่าอะไรวะเดี๋ยวดูชื่อมันก่อน ผมไม่เห็นชื่อมันเมื่อกี้เห็นอยู่ ไอตัวที่มันอยู่กับเราอ่ะ ชื่ออะไรวะ ซูเกสึอะไรสักอย่างซื่อๆเนี่ย ยังไม่เลิกตัดอีกเวยเนี่ย <laughs> ก็เดี๋ยวผมก็ต้องทนกันไปนะหรือจะรอมันตัดเสร็จแล้วค่อยมาถ่ายอ่ะ ก็อีกนานอ่ะผมว่านะ <laughs> โอเค part นี้ก็น่าจะไปพร้อมกับเสียงตัดหญ้า โคตรแย่ว่ะเฮ้ย <laughs> มันก็มาเรื่อยๆนะ แตกแขนง ไปเร็วซุยสึ อีซุยเร็วอีซุย <laughs> ก็ประมาณก็โอโลตายแล้วนะที่พวกนี้ก็ ไม่จำเป็นที่เธอต้องอยู่อีกต่อไปเพราะงั้นมากับฉันซะประมาณนั้นนะ อยู่ไหนวะอุ้ยเชี่ยเชี่ยเชี่ย ตอกส้นแล้วก็พ่นไฟ เดี๋ยวพ่อมึง มันจะมุดทำติ่งอะไรล่ะฮะ ไม่โดนอีก มานี่ จิ้ม จิ้ม ลุกขึ้นมา ลุกขึ้นมาผมแม่งไม่เข้าเลยว่ะข้างหลังมันเนี่ย รู้สึกว่าตีธรรมดาจะแรงกว่านะ ไหนอีกตัวหนึ่ง ไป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 นี่ไปนู่นไปนั่น <laughs> อะไรวะพูดอะไรวะตอกส้นแล้วก็พ่นไฟ คอมโบแห่งความเท่จักว่า <laughs> เทสซับเจค เรเดอร์นั่นแหละนะ โอเค Mission Complete งั้นก็ขอตัด part ไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะ <laughs> ก็ขอบคุณที่รับชมแล้วใครสนใจหรือชื่นชอบ ก็สามารถติดตามผลงานของผมได้ที่ YouTube ตรงนี้ก็สามารถกด Subscribe เพื่อติดตามผลงานต่อๆไปได้และที่ Facebook Fanpage ก็ตามไปกดไลค์กันได้นะ แล้วก็รายละเอียดต่างๆที่ใต้ description ก็จะมีอธิบายเอาไว้นะ ถ้ามีก็จะแปะเอาไว้ ส่วนมากจะเป็นเกี่ยวกับ channel <laughs> ก็นั่นแหละผมขอบคุณที่รับชมไว้เจอกันใหม่ part หน้า บ๊ายบาย See ya. ถ้างั้นช่วยกด subscribe ให้ฉันหน่อย ได้ไหม เชี่ย แม่งมายุไม่กดซับให้ <laughs>